สาวแชร์ประสบการณ์มะเร็งปอดระยะ 3 ทั้งที่ไม่สูบบุหรี่เผยอาการเบื้องต้น ผู้ใช้เฟซบุ๊กเอพิญญาสกูวิวัฒน์ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุ มะเร็งปอดระยะที่ 3 ในวัย 36 ปีเราไม่สูบบุหรี่ ไม่มีสัญญาณเตือนโรคนี้คนที่เป็นมักรู้ตอนท้ายๆแอบคิดปีที่แล้วชอบมีผื่นตอนผิวหนัง แต่มองข้ามคิดว่าเป็นเกี่ยวกับโควิดปกติก็ชอบเรียนเต้นอาทิตย์ละครั้งเป่าขลุ่ยไม่รู้เกี่ยวไหมฝุ่นในขลุ่ยเราเยอะเปล่า จนอาการเจ็บหนักมาเยือนจากที่เดือนกุมภาพันธ์ 66 ไอบ่อยแต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 66 ลุกแล้วเจ็บอกซ้ายพอเอ็กซเรย์จึงรู้ว่ามีความผิดปกติ ตรวจหาสาเหตุตั้งแต่ซีทีสแกนจนตรวจชิ้นเนื้อจึงรู้คำตอบว่าได้เป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมะเร็งปอด มันไปถึงต่อมน้ำเหลืองซึ่งปกติระยะนี้ก็ประมาณนี้ ไม่เคยคาดคิดว่าจะเป็นโรคนี้แต่ก็แอบคิดเบาๆช่วงมลภาวะฝุ่นแม่บอกกินข้าวเช้าก็ปาไป 11 นาฬิกา น่าเป็นกระเพาะมากกว่าแต่ความโชคร้ายมันมาลงที่ปอดหมอก็อึ้งเคสนี้เป็นผู้หญิงอายุน้อยๆในที่นี่คือไม่ชราหรือเปล่า ไม่มีประวัติสูบบุหรี่ไม่มีเชื้อ HIV ตอนส่องกล้องก็ให้ความร่วมมือทีมแพทย์ได้ เพราะไม่สูบจึงไม่เป็นถุงลมโป่งพองเราเชื่อเรื่องกรรมเก่าเราอาจทำไรไม่ดีกับปอดมากๆเจอแต่เรื่องปอดทั้งนั้น แม่บอกว่าเดี๋ยวแม่จะทำบุญไปให้อยู่ที่เขากำหนดว่าให้มาเที่ยวแค่ไหนเราบอกทำบุญมาเยอะๆนะ จะได้ให้เลขแม่นๆแม่จะได้รวยๆแม่ค่อนข้างเข้มแข็งหลานเยอะพ่อก็น่าจะมีคนดูเยอะตอนนี้ก็ไม่รู้จะพาพ่อหาหมอไหวหรือเปล่า วันนี้เดินไกลไปก็ต้องให้เขาเข็นคน 36 นั่งรถเข็นแล้ววะนั่งเฉพาะที่เดินไกลมาราธอน ขอบคุณพี่ที่ช่วยแบบช่วยสุดๆเป็นที่ปรึกษาดีเยี่ยมประสานจัดการให้ ขอบคุณทุกคนส่งกำลังมาตลอดทั้งชีวิตจริงเวซิ่งครอบครัวพอรู้ก็ถามถาม บางคนสูบอาจไม่เป็นบางคนไม่สูบอาจเป็นแต่ละคนเมื่อถึงเวลาก็มักเจอไม่เหมือนกัน ก็ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยสุดท้ายไม่มีใครเอาอะไรไปได้นอกจากบุญและบาปหมั่นตรวจเอ็กซเรย์กันทุกปีนะ เป้าหมายบั้นปลายขอเป็นอาจารย์ใหญ่ค่ะเพราะบริจาคร่างกายดวงตาคนเป็นมะเร็งคงบริจาคไม่ได้ แต่อยากเป็นอาจารย์ใหญ่มากที่สุดปล.ก่อนที่จะเป็นบ่นกับแม่หรือเพื่อนบ่อยมากว่าเบื่อโลกมนุษย์อยากทำงานเป็นยมทูตจริตงานใช่เลย อยากทำคดีใหญ่สืบสวนสัมภาษณ์กรรมฟังดวงวิญญาณร้ายเถียงพิสูจน์ข้อมูลตอนเขาทำไม่ดีจริง จับไปชดใช้กรรมบอกแม่ชอบเกิดภพภูมิอื่นเมืองมนุษย์วุ่นวายฆ่ากันทุกวันโกงอยู่นั่น คุยกับแม่บ่อยมากหรือตำแหน่งงานเขาจะว่างแต่ขอเป็นสักพักและขอแบบเสวยสุขชิวๆนะ ห้ามนำบทความนี้ไปทำมิจฉาชีพหรือหลอกลวงผู้อื่นนทำผิดกฎหมายเด็ดขาดไม่มีการรับบริจาคทั้งนั้น